เช้านี้ลุกเช้าก็มาให้น้ำปลา อืมเลอะเทอะพร้อมกับขยะ หน้าบ้าน ทำไมไม่รู้จะเก็บเนาะไม่เข้าใจเหมือนกัน ทิ้งให้มันเลอะให้มันเทอะไปทั่ว <sighs> ก็เดี๋ยวจะปิดยังไม่ได้เก็บสายหรอกไว้เงี้ยแหละ ปิดน้ำก่อนเดี๋ยวตอนเย็นมาเปิดอีก หรือว่าปิดเลยดีวะ เก็บไปดีกว่าเพื่อความสะอาด เดี๋ยวมันจะเลอะเทอะไปกันใหญ่โอเค เมื่อวานมะพร้าววันนี้เป็นนางเอกน้ำส้ม อืมเดี๋ยวนี้กินน้ำปั่นทุกวันเลยผิดปกติแก เห็นอะไรไหม เป็นไงล่ะหลาน มันยังอ่อนๆนะน้อยๆนะ ถ้าไม่ให้สังเกตก็นึกดูไม่ออกใช่ไหม ยังยังดูไม่ออกอีกอ่ะเนี่ย <laughs> ปิดปากล่างได้หมดขนาดนี้ คันยุบยุบเลยอาจจะเลิกเกาแล้วนะ รั้นไง กินในสิ่งที่กินไม่ได้ เมื่อคืนก็ภูมิแพ้ขึ้นตัว วันนี้ก็แพ้ปาก เฮ้ย เมื่อไหร่จะชนะกับเขาสักที บวม เปิดแอร์ไปแล้วเหม็นอะเป็นไรวะ โอ้หน้าบวมใหญ่ละ เดี๋ยวเข้าบ้าน กินกินยาละง่วงด้วย จะสับหมู ซื้อหมูสับ หรืออะไรดีวะ ดูดิบวมใหญ่เหรอจะกินยาแล้วล่ะเดี๋ยวคงจะหลับ เก็บของก่อน รีบอาบน้ำเลย กลัวไข้ ล้างนงล้างหน้ารอดูอาการนะจ๊ะ อาจจะหลับ หรือเปล่าตอนนั้นไม่รู้ บอกไว้ก่อนนะ